บทสาธยาย เรื่อง โอกขาสูตร อานิสงส์แห่งเมตตา ยิ่งใหญ่กว่ามหาทาน ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค โอปัมมสังยุต เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอน้อมนำเอา โอกขาสูตร พระสูตรที่สี่แห่งโอปัมมสังยุต มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้คือการยกระดับความสำคัญของเมตตาธรรมขึ้นสู่จุดสูงสุด เป็นการแสดงธรรมด้วยการเปรียบเทียบที่ชัดเจนและทรงพลังอย่างยิ่ง เพื่อชี้ให้เราเห็นถึงคุณค่าที่แท้จริงของการทำบุญ และตอบคำถามที่ว่า ระหว่างมหาทานอันยิ่งใหญ่ด้วยวัตถุกับภาวนาอันยิ่งใหญ่ด้วยจิตใจนั้น สิ่งใดจะให้ผลานิสงส์ที่ประเสริฐกว่ากัน เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน ชื่อพระสูตรนี้คือ โอกขาสูตร ซึ่งมาจากคำว่า โอกขาสตะ ซึ่งหมายถึงหม้อใหญ่ 100 ใบ ซึ่งในที่นี้เป็นสัญลักษณ์แทนมหาทาน หรือการให้ทานครั้งยิ่งใหญ่ คำสำคัญที่ถูกนำมาเปรียบเทียบคือ คัตทูโหนมัตตะ ซึ่งเป็นสำนวนหมายถึงชั่วระยะเวลาสั้นๆ โดยอุปมาเหมือนชั่วเวลาที่แม่โคให้น้ำนมหยดหนึ่ง หรือชั่วเวลาที่รีดนมโคครั้งหนึ่ง และอีกคำที่สำคัญที่สุดคือ เมตตาจิตตะ อันหมายถึงจิตที่ประกอบด้วยเมตตา ความรัก ความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ หัวใจของพระสูตรนี้คือการเปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า อานิสงส์ของการเจริญเมตตาจิต แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก็ยังมีผลและอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่กว่าการให้ทานอันมโหฬารตลอดทั้งวัน เรื่องราวในพระสูตรนี้ คือการแสดงสัจธรรมผ่านการชั่งน้ำหนักแห่งบุญกุศล ณ พระเชตวันมหาวิหาร พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเปรียบเทียบการกระทำสองประการให้เหล่าภิกษุได้พิจารณาว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้หนึ่ง พึงให้ทานด้วยหม้อใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยอาหารอันประณีตถึง 100 หม้อในเวลาเช้า และพึงให้ทานเช่นนั้นอีก 100 หม้อในเวลาเที่ยง และพึงให้ทานเช่นนั้นอีก 100 หม้อในเวลาเย็น นี่คือภาพของมหาเศรษฐีผู้ใจบุญที่สละทรัพย์สมบัติมหาศาลเพื่อเลี้ยงดูผู้คนตลอดทั้งวัน เป็นภาพของอามิสทาน หรือการให้ทานวัตถุในระดับสูงสุดเท่าที่ปุถุชนจะพึงกระทำได้ จากนั้นพระองค์ได้ทรงยกการกระทำอีกประการหนึ่งขึ้นมาเปรียบเทียบว่า กับอีกบุคคลหนึ่ง พึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเช้า โดยที่สุดแม้เพียงชั่วเวลาที่แม่โคให้น้ำนมหยดหนึ่ง และพึงเจริญเมตตาจิตเช่นนั้นอีกในเวลาเที่ยง และพึงเจริญเมตตาจิตเช่นนั้นอีกในเวลาเย็น นี่คือภาพของผู้ปฏิบัติธรรมที่สละเวลาเพียงชั่วขณะจิตเพื่อแผ่กระแสแห่งความปรารถนาดีออกไปอย่างไม่มีประมาณ แล้วพระพุทธองค์จึงได้ทรงชี้ขาดลงไปว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย การเจริญเมตตาจิตแม้เพียงชั่วขณะนี้ ย่อมมีผลและอานิสงส์มากกว่ามหาทานที่บุคคลให้แล้วถึง3 ครั้งในวันเดียวนั้นเสียอีก และพระองค์ก็ได้ทรงสรุปปิดท้ายด้วยข้อปฏิบัติเช่นเดียวกับในกุลสูตรเพื่อเป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญอย่างสูงสุดว่า เพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมตตาเจโตวิมุตติของเราจะต้องเป็นสิ่งที่ได้รับการเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ปรารภด้วยดีแล้ว พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความไว้อย่างน่าอัศจรรย์ใจว่า การให้ทานโอกขาสตะนั้นไม่ใช่หม้อเปล่า แต่เป็นหม้อที่บรรจุภัตตาหารอันประณีต และท่านยังได้ยกอีกสำนวนหนึ่งคือ อุกขาสตะ ซึ่งหมายถึงคบเพลิง100 ด้าม และขยายความต่อไปอีกว่า มีอานิสงส์เทียบเท่ากับ การนำรัตนะ7ประการไปถมพื้นที่ที่ส่องสว่างด้วยคบเพลิง100 ด้าม แล้วถวายเป็นทาน ซึ่งเป็นการย้ำถึงความยิ่งใหญ่อลังการของวัตถุทานนั้น ส่วนคำว่า คัตทูโหนมัตตะ ท่านอธิบายว่าคือชั่วขณะที่รีดนมโคเพียงครั้งเดียว หรืออีกในหนึ่งคือ คันทูโหนมัตตะ หมายถึงชั่วขณะที่ใช้สองนิ้วหยิบเครื่องหอมขึ้นมาดมเพียงครั้งเดียว ซึ่งเป็นการย้ำถึงความสั้นอย่างที่สุดของช่วงเวลานั้น และนี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดที่ท่านได้เฉลยไว้คือ เหตุที่เมตตาจิตเพียงชั่วขณะจึงมีผลมากกว่า เพราะการแผ่เมตตานั้นเป็นการแผ่จิตอันปรารถนาดีที่ไม่มีขอบเขตออกไปสู่สรรพสัตว์ทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นในขอบเขตของวัด ในขอบเขตของจักรวาล หรือในขอบเขตของโลกธาตุอันไม่มีประมาณ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. ภาวนา คือยอดแห่งบุญกุศล พระสูตรนี้ได้จัดลำดับชั้นของบุญไว้อย่างชัดเจน อามิสทานหรือการให้วัตถุนั้น แม้จะยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ยังเป็นการช่วยเหลือผู้รับได้เพียงแค่ทางกาย และให้ความสุขได้เพียงชั่วคราว แต่การเจริญเมตตาภาวนานั้น เป็นการชำระขลัดเกลาจิตใจของผู้ให้โดยตรง เป็นการสร้างกุศลที่เกิดจากภายใน ซึ่งให้ผลานิสงส์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืนกว่า เพราะเป็นการยกระดับจิตวิญญาณของผู้ปฏิบัติให้สูงขึ้น 2. คุณภาพแห่งจิตสำคัญกว่าปริมาณแห่งวัตถุ พระสูตรนี้ไม่ได้สอนให้เราดูแคลนการให้ทาน แต่สอนให้เราตระหนักว่า เจตนาและคุณภาพของจิตในขณะที่ทำบุญนั้นสำคัญที่สุด การให้ทานมหาศาลด้วยจิตที่ยังหวังผลตอบแทน หรือมีมานะเจือปน ย่อมมีอานิสงส์น้อยกว่าการเจริญเมตตาจิตที่บริสุทธิ์และไร้ขอบเขตแม้เพียงชั่วขณะจิตเดียว เพราะเมตตาที่แท้จริงนั้นเป็นการให้ที่บริสุทธิ์ที่สุด คือการให้ความสุขและความปรารถนาดีแก่ผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน 3. เมตตา บุญใหญ่ที่ใครก็ทำได้ นี่คือบทสรุปที่งดงามและเปี่ยมด้วยความหวังที่สุด ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีทรัพย์สมบัติมากพอที่จะทำมหาทานดังในพระสูตรได้ แต่ทุกคนไม่ว่ายากดีมีจน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด ล้วนมีจิตใจเป็นของตนเอง และสามารถสร้างมหากุศลที่ยิ่งใหญ่กว่ามหาทานได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงแค่สละเวลาสักเล็กน้อยในแต่ละวัน เพื่อหยุดนิ่งแล้วตั้งจิตแผ่ความรักความปรารถนาดีออกไปว่า ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด บุญกิริยาที่ดูเรียบง่ายและไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนี้ แท้จริงแล้วคือการสร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร